มันตีไวใช่ไหมพี่ไม้เวทบอลอ่ะ
แต่เออตายยากตายเย็นไม่ตีแม่งละ
พี่เอาอะไรตี
งั้นเป็นบอล
เอามันถ้าตายไปต้องเอาของมีคมอ่ะ
ตัวเจอเกาะเหล็กไงตัวเกาะ แต่ตีไม่ตายทิ้ง
พุ่งไปฟุ้งสไตล์ ทัชดาวน์ ไปและเด้อ วิ่งแล้วครับ เฮ้ยแย่แม่งลืมเอา painkiller มา
มีพี่มีอยู่
มีเหมือนกัน
รอแป๊บนึงได้ป่ะหุ่นบักว่ะ
มันจ้องรั้วอยู่ มันกำลังวิเคราะห์สสาร
ต้องรอหุ่นไปทางต้องอ่ะนี่ถึงจะเข้าได้อ่ะ อืมสัตว์
เดินติดตัวเดิมอีกแล้ว
ใช่เหรอ
เดินติดที่เดิมอีกแล้ว
เบส
หืม ใช่ เนี่ยมี tactical jacket อยู่นี่
มันติดอยู่ข้างล่างคุณต้อง
เนี่ย อยู่ไหนอะดึงออกมาเลย
ซอมบี้ มันติดอยู่ที่เดิม ระวังตัวหลังอ่ะ มันเล็งไรเฟิล
เฮ้ย ปิ๊กพี่ปิ๊กมันยิง เดี๋ยวไล่เคลียร์ซอมบี้
มันจะเดินขึ้นไปหรือเปล่า
นี่มันไว้มันมาล่อผม
โอ้หน้าหลัง
เฮ้ยไอตัวหลังมาระวัง
อ่า
คุณต้องไอตัวหลังมาแล้ว
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้อง
เห็นแล้ว
เฮ้ย
วิ่งขึ้นบังเกอร์แล้วกระโดดลง สวยอยู่ ซิกแซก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  โอ้โห
เหี้ย
โอ้โหข้างไอ้นี่เลยอ่ะหน้าฐานเลยอ่ะมันต้องเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบเข้าเส้นชัยแล้ว
อะไรอะ
โดนยิงขาแสดง
<laughs> มันเล่นจุดอ่อนเรา <laughs> มันเล่นจุดอ่อนเรา
เออไม่โดนยิงขาผมเดินเข้าไปข้างในได้แล้ว ชั่วเลยแม่งยิงขา
<laughs> รู้ไงฉลาดไงพี่
ยิงตัวไม่ว่าเลยยี่ยิงขาแม่ง
ใครยิงอ่ะ
ใครอ่ะใครยิง
พี่เอง
พวกเรา
ไประหว่างเพื่อนล่อให้แล้วก็วิ่งไป
มีเกาะ
พี่มันมาหาผมละ ตัวหนึ่ง
ครับ ครับผม
รอไปให้ละ
แล้วพกแม็กเดียวละ
คุณต้องให้ผมรูทของแล้วดึงเข้าบังเกอร์ไหม
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้ว
แล้วแต่แสดงเลย เดินมาถึงแล้ว
ต้องเป็น ต้องเป็นศพเหรอ่ะ
ใช่
นายเฮียโดนยิงขาโดนยิงจุดอ่อน
เกีย เกียจัดเลย
ยิงตรงไหนไม่ว่าแต่ยิงขานี่จบเลยแม่งตายเย็น
ลากของมาเก็บให้เพื่อนกัน จะได้มาง่ายๆรอบต่อ
นี่ไงได้ถุงมือยางมาอีกคู่หนึ่งอ่ะตอนเนี้ยมีถุงมือยาง
อืม
ถุงมือยางไอ้คุณเอามาแล้วใช่ไหม
ลากของมาเก็บให้เพื่อนเรียบร้อยรอบต่อมาเขา
มาแล้วมาแล้วอยู่ที่พี่
รอบต่อไปเขา
โอเค
อยู่ที่พี่เบสมีอยู่ที่พี่อีกคู่หนึ่งสีดำ
วิ่งมาเขาก็จะเข้ามาข้างในได้เลย
ไม่เดี๋ยวเอาไว้ให้พี่ต้อง เบสไม่ได้อันนี้
ใช่
แสดงดึงยังผมรอให้อยู่
ดึงแล้วดึงหมดแล้ว ดึงหมดแล้วคุณต้อง
ผมรอมันหันไปก่อน
โอเค
นี่มาผมรอให้แล้ว
เอาเบสไม่ได้เปิดนี่เหรอ
โอเค
ไม่มีอันนี้
มันมีนี่อยู่อ่ะ
หาพินให้หน่อย
หึ safety pin เหรอเมื่อกี้เหมือนพี่เจอแบบเมื่อกี้พี่เจอไขควงอยู่ข้างในอ่ะ
นี่ได้แล้วได้แล้ว
กลับเลยนะ
ได้ของครบไหม
อ้าวเวนคิลเลอร์ของครับ
กลับไป stand ผม
แพงเหรอ
ปวด
กลับไป standby ที่บ้านนะ
แม่งเจอแต่ของอันใหญ่
ครับผม
รอให้ละ
รู้ว่าพี่เจอยาอะไรเบส
มาไม่บอลอยู่เลยนะแสดง
ฮะ
เจอเกาะอีกสองตัวเลย
อ๋ออะไรถืออยู่เหรอ
เอามันอยู่ที่ผมเอาไปเอาไปผมไม่ได้ใช้อ่ะ
พี่เก็บมาแล้วตัวหนึ่ง
เก็บ
ต้องใช้แหละแสดงผมมีวุฒิ
โอเค
เว้ยผมเพิ่งเก็บมาแกะข้างหน้า
ได้ได้ได้
เดี๋ยวขาดเสื้อ
เฮ้ย ได้มีดติดไอ้นี่มาวะติดของ SVD มา
ผมไม่ได้เข้าบ้านนะ อยู่หน้าค่ายนะ
โอเคครับผม
ไม่เองไม่ลงมาอยู่กับพี่อ่ะเพราะเองต้องมาช่วยพี่กันอ่ะ
แป๊บนึงพี่งั้นผมต้องรอก่อน
เพื่อนรู้ไปหมดแล้วล่ะ โอเคไปหา Killbox กันอยู่ตรงไหนไม่รู้ Killbox อยู่ตรงไหนอะปิ๊ก
ฮะ
ไอห้องที่เราจะเข้าอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างล่างอะไร
ชั้นล่าง
ข้างล่างข้างล่าง
เอ๊ะ
แม่งเอ้ย แดง
มันกระเด็นเลยอะปิ๊กปืนโคตรแรงอะปืนอะไรวะ
แล้วลากผีมาด้วยไม่บอกนะ
ไอปิ๊กข้างหลังข้างหลังปิ๊ก
เอ้า แล้วไม่บอกว่ามีอีกตัวกูตายฟรี
เฮ้ย
กูไม่รู้มันมีสองตัว
โอ้ไม่ว่ามูชินรุ
เชี่ยเกือบตายฟรี
นั่นนี่
อย่าเปิดประตูอย่าเปิดประตูนะอย่าเปิดประตูเชียวนะ
อืม
อ๋อมากาตานะได้กาตานะแล้ว
เชี่ยเอ้ยเลือดเหลือ37
เฮ้ยทุกคน
ว่า
จ๋า
เฮ้ยทุกคน
จ๋า
ดูไอ้นี่สิ
หืมได้อะไรวะพี่
ดูนั่นนี่สิ
ข้างล่าง
อะไรอ่ะ
อะไร
ได้อะไรวะ
ฉันเจอนี่แหละ
เฮ้ยอะไรวะ เหี้ย
AK15
ฉันเจอนี่ด้วยแหละ
ชัดเลย
เหี้ยฟาร์มตั้งนาน
เฮ้ยเอ้ยปิ๊กเก็บไว้ปิ๊กปิ๊กมาเก็บไว้ปิ๊กไม่ได้เข้าอ่ะ
เหี้ยเอ้ย อืมเอามา
เออเออเนี่ย
นี่ผมมาแล้วผมมาแล้ว
เอาไปหน่อย
จริงมา
นี่อ่ะกระสุนลูกซอง แค่นี้แหละ
แต่เลยไปรู้ไอ้นี่ได้
แม็ก
AK15
ทั้งที่เรายิงไปหลายศพแล้ว
ทำไงเราได้มาหลายกระบอกแล้ว โอเคยังดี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 โอเคได้มา
ขอแป๊บนะเฮ้ยเหลือที่ยังไม่ได้ฟาร์มอ่ะต้อง อืมเจอรางเฉย
ถึงละห้อง
นี่กระสุน M16
9 นัด
พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ
ท้ายด้วย
อ่านี่งั้นเอาดิพี่ไป
พร้อมนะเราทหารก็ ไปผู้พัน
นะเต็มแม็กเลยอ่ะ
เลตโก้
พี่ก็เหลือไม่เยอะมั้งบล็อกอ่ะ
Dare you enter my life,
อย่าอาย
เฮ้ยพอเปิด
scumbag?
ผมมียา
ไฟสว่างเลย
Oh, <laughs> just kidding.
ไปยืน ประจำที่
No reason to be afraid. No more than usual, that is.
เลยเบสเปิดเลย
This is Killbox, ladies and gentlemen.
ซักเซสหนึ่ง
Let's see who lives and who gets horribly mutilated.
หืม
Here are the rules. You've got 15 minutes to show us how skillful you are.
ไม่จะว่าไปเนี่ยได้กระเป๋า แบบนี้มาเองเนี่ย
Otherwise, the whole world will find out how your corpse looks like.
งวดนี้เป็น ลายพราง
เฮ้ยมาแล้ว
I see that there are a few of you here. We wouldn't want that to get boring, right, audience?
มาแล้วพี่
So let's make it more fun,
เรากันแค่คน
shall we?
ทางเราอะ
อ๋อกันคน
เรากันคน เรากันคนเข้า มาหาอย่างเดียว
And here I am, thinking you're going to be a star.
เฮ้ยไม่ทัน
How foolish of me.
งั้น
เฮ้ยเยอะว่ะ
เฮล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 
ช่วยช่วยพี่ช่วย
ดีเนาะเราไม่ได้เข้าไปอะ
หนึ่งหนึ่งพักพักพักแป๊บนึงแป๊บนึงพักแป๊บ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 
ทัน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 
หน้ามืด เหลือ35 โอ้โห
งัดเลยงัดเลยงัดเลย งัดได้ปะ
ไหวป่ะ
งัดเลย
ไอ้ไอ้นั่นอ่ะ
เอาอะไรยังไม่ดูเลย แต่พี่ไม่เห็น C4 นะ
โอเค
โอเคงั้นเบสตัดต่อนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเนี่ยพันยาก่อนเนี่ย
ไม่ทันเอายัง
เอ่อตะแดนเก็บตะขบไป
ครับ
โตเมโต้
รู้นะ
เอาเลย
พร้อมแล้วบอก
เอา
The Killbox is brought to you by the Tech One Corporation.
อุ้ยห้องมาพี่
They say the more the merrier. So let's make it a party.
เกียร์ที่บอกด้วยนะ
6 นาที
ไม่เจอ C4
เพลงพอดีวะ
ต้องเอาพี่ กลัวผมตายพี่
หืม
ไม่ต้องพี่โอผมนี่นะพี่กลัวผมตาย
เอ้ยเจอชิ้นส่วนชิ้นส่วน
งัดงัดงัดเลย6 นาที
MIE ไหม ลงนั่งว่าง
ไม่พี่
ครับล็อกนี้ผมหน่อย ครับล็อกนี้หน่อย
ครับครับครับ คุณเบสมีปืนกล โอเค
เข้าทางเดียวนะพี่ใช่ป่ะ
ๆใช่ใช่ใช่ข้างหน้าเราทางเดียว
ผมไม่มี skill ไอ้นั่นว่ะผมตัดไม่ทันเลยว่ะ
ใจจริงพี่ก็อย่าไปดักแม่งแต่ทางเข้าเลยเหรอไอ้เหี้ยแต่เขาบอกมีทางเข้าสองทางพี่เลยไม่เสี่ยงดีกว่า
ใช่ใช่มีทางเข้าสองทาง
อืม รับในน่าจะง่ายกว่า
รับในดีกว่า
อ๋อไอ้ล็อกไฟฟ้ามันทำงานอย่างนี้เหรอวะเนี่ย
ใช่
ถุงมือถุงมือพังเปล่า
Ooh, what is that smell? Did you fart again?
เดี๋ยวดูเวลาให้
I sure hope you brought a gas mask.
ไม่ 56% เกือบเกือบแล้ว
5 นาที
Prisoner safety is a standard we care for deeply in Tech 1.
เฮ้ย
They say the more the merrier.
รู้สึกว่ามีควันเข้า มานะ
So let's make it a party.
ไม่มีพี่หน้าผมอยู่
ไม่ไม่ข้างในเปล่าควันข้างในเปล่า
ใช่ควันข้างในขโมงเลย
<laughs>
เอ๊ะเคลียร์
แม่งเอ้ยวิตามิน balance นี่หว่า
เจ็บมาก ถุงมือแตกไปแล้วถุงมือพังมาแล้วด้วย
โอเค
ฮะ ถึงวันที่เพิ่ง58นะต้องไปแล้วเหรอ
เออ
ใช่
4นาที
แล้วถุงมือไม่ได้เอาเข้ามาด้วยสำรอง
เอ้าไม่ได้มา
ไม่มีใช่มีแค่อันเดียวที่ฉันเก็บมาได้อะ
มันงัดง่ายอยู่เออผัดกันเข้าเลยผัดกันเข้าเลย ผัดกันเข้าเลย ง่ายง่ายกว่าข้างนอกง่ายกว่าข้างนอก
ถ้าเวลา3 นาทีข้างนอกหมดจะเป็นไง
มันจะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหน้ามืดกัน ได้อยู่
ทางฉันสองคนนี่คือนั่งเหงากันเถอะ
งั้นผมกินน้ำก่อนละ
พี่ว่าพี่จะลุกไปเยี่ยวซะด้วยซ้ำเนี่ย
เดี๋ยวเลื่อนเลย
แสดงเอาเลยผัดกันผัดกันทำ
3 นาที 3 นาที
ครับครับ งานหยาบ
เลือดเป็น
Please note that no decent living being was harmed during the filming of this show. It's getting a bit boring. Here, have a bit of entertainment.
มองไม่เห็นเลย
กลับมาแล้วเหรอ
นี่ไง นี่ไงขุน ได้ปืนเองอยากได้แล้วเนี่ย
ไหน
เนี่ยอยู่ในมือพี่
เฮ้ย ว้าวเนี่ยแหละขอแค่นี้แหละ
แค่ว่าหกยิงไม่ดียิงดีตายแต่ต้องยิงแบบซีมิโหมดแล้วค่อยๆเคาะอะปืนเคาะดีตายปืนนะเล่นระยะไกลก็ได้
เอ้า พันแผลกัน
เฮ้ยเพราะ
เฮ้ยทำไมมันไม่มีให้ผมพันแผลวะ
ผ้าหมดเปล่า
อ๋อมันใช้ว่านหางจระเข้พันไม่ได้ถ้าแบบเลือดออก
มันได้
เลย
เหรอมันไม่ขึ้นมันไม่
แต่มันไม่ได้อยู่ล่างสุดแสดง
เหรอโอเคโอเค
แล้วกี่นาทีอ่ะ
2 1 นาทีนาที50
ไม่น่า แรงจังวะ
ตัดไอเพลินสักเม็ดแล้วกัน
ได้ไหม
ไม่ได้ครับไอ้นั่นแตกไปแล้วกุญแจไอ้ไขควงแตกไปแล้ว
ไม่ได้ เอ้ยขอ
เมื่อกี้ผมหมุนไปได้เกือบสุดแล้วแม่งไอ้นี่หมดเวลาก่อนจะแก๊กอยู่แล้วเมื่อกี้
ผมมีอีกเอาปะ
ฮะเอาเอา
ไอ้พวกมีอีก
เอาเอา
อ่าแสดงมาแสดงอยู่ไหนอะ
ผมอยู่ห้องเมื่อกี้ห้องเดิมเลือดผมเหลือ36
พี่ผมปวดฉี่ว่ะ ปวดฉี่ในเกม
20วิ
อ่ะ
เยี่ยวไปเลย
20 วิ
ที่เบิร์ด
โอเคโอเค
เบสได้ไหมเบสงัดต่อได้ไหม
เลือดเหลือ 42
30 seconds left.
ไม่น่าทันวะ
เอ้า
ไม่ทันไม่ทัน
เปิดประตูมาแล้วเหรอ
30 วิ20
Roses are red,
วิ
violets are blue. Here come the lasers to cut you in two.
ไม่ทัน
เลือดเหลือ18เลือดไม่เด้งเลย
ไม่ทันผมเหลือ
แล้วทำไมผีมันยืนอย่างนั้นวะน่ะที่กูเห็นอะ
อ้าวอ้าว
ไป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 
อ้าว
10 seconds mark.
อ้าวหน้ามืดเลย
5,
เอ้าผีปะคะ
4, 3,
มานะถอยหลังอะนะ
ต้อง
2, 1.
อุ้ย
เสียงระเบิดอะไรวะ
หน้าประตู อยู่ข้างบนใช่ไหม
โอ้ไม่ได้เลยนะรอบนี้ผมไม่มี skill ด้วยไม่ได้ up มาเมื่อกี้เกือบได้แล้ว ถ้า up skill โจรมาก็น่าจะได้อยู่นะเมื่อกี้
สุดแล้วไม่ได้อะไรเลย
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็
แค่บอกได้ชุดไอ้นี่มาไม่ใช่เหรอตอนแรก
ไว้เท่านี้แล้วกันสวัสดีครับ
ได้อะไรได้อะไรบ้าง